สวัสดีค่ะ เอเวอร์วง Jewelgirls นะคะ หลังจากที่เอเวอร์นะคะ ไม่ได้มา reaction ในช่อง IF Eve...Channel เนี่ย มันก็ผ่านเวลาไปนานมาก ก็จะบอกว่าที่ผ่านมาเป็นไอดอลวง Jewelgirls นะคะ ฝากทุกคนติดตาม Jewelgirls ด้วยนะคะ มาค่ะวันนี้นะคะเอเวอร์ไม่ได้มาเพื่อจะมาบอกว่าเราเป็นไอดอลแล้วนะคะ แต่เอเวอร์จะมาบอกว่า วันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ของ Blackpink in Your Area เพลงใหม่ล่าสุด ชื่อเพลงว่า Pink Venom นะคะทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ เลิศ พี่จีซูใช่ไหม ปังมาก โอ้โห กู เลิศเจนี่ ไป โอ้โห ลิซ่า ผมส้มก็คือจี เลิศ สวย เฮ้ย โรเซ่ดำ ดำสง่ามาก ปัง ไป โห จีซูสวยอะไรขนาดนั้นน่ะ เลิศ ปัง เออ เออ ชอบท่ามาก สวยทุกคนเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้เท่ไม่ไหว เท่โคตร เลิศลิซ่า ไป เอ้ย เออ มีแมนยูด้วย เลิศ สวยมาก จีซูสวยมาก โอ้โห คนนี้ก็สวยแซ่บเท่ ไปค่ะโรเซ่ เลิศ ความสามารถล้นเหลือ ไป หูชอบชุดอะ ชุดมีความ สีสันมากชอบ ปัง เลิศ เหมือนแบบ เหมือนโรเซ่มาจากนรกอะคือสวยอะ ปังชุดดำมาก เลิศไป คือ จะบอกว่าเป็นเพลงที่แบบไม่แรงเหมือนแต่ก่อนแบบว่าเพลงในเพลงก่อนๆหน้านี้คือ Blackpink ก็คือจะแบบแนวแบบ ตุ้ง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 คือแบบว่าจะแบบแนวสนุกสนานแนวแบบว่า มีไคลแม็กอะค่ะมีท่อนแบบว่าอลังการงานสร้างแต่ว่าเพลงเนี้ย มันจะไม่หนักเท่าเพลงก่อนๆแต่รู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าเพลงดี แบบว่าแบบ มันเป็นการพิสูจน์เลยนะว่าแบบ เพลงประมาณเนี้ยแล้วฉันจะยังยอดวิวได้เยอะอีกไหม ซึ่งปรากฏว่ายอดวิวก็ยังเยอะเหมือนเดิมเยอะกว่าเดิมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนๆก็ไม่สามารถทำให้ Blackpink drop ลงได้เลย ซึ่ง เอเวอร์ชอบมาก ชอบในความแบบ กล้าได้กล้าเสียแบบว่า
ฉันจะลองเปลี่ยนแนวดูบ้าง อยากจะรู้ว่า ในบรรดา Blink ของฉันเนี่ย จะยัง ติดตามปั่นวิวหรือชอบอยู่ไหม ซึ่ง เอเวอร์รู้สึกว่ามัน proof นะ มัน proof เพราะว่า มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ต่อให้เปลี่ยนแนวเพลงแบบ เบาลง แต่ยอดวิวก็ยังเยอะเหมือนเดิม ซึ่ง ขอสรุปได้ว่าชอบมาก เพราะมันมีความเป็นควีน มันมีความแบบ นางพญาแบบฉันไม่ต้องทำอะไรเยอะ แต่ฉันดูสง่าดูแพงดูมีพลังอะ ทุกคนเข้าใจอารมณ์นี้ใช่ปะ แล้วเราก็แบบ เฮ้ยเราภูมิใจ ใน Blackpink มากๆ จริงๆเรา ติดตามทุกเพลงเลย แต่ว่าเพลงเนี้ยเราแค่รู้สึกว่า การรอคอยใน 5 ปีอะทุกคน เราก็ต้อง react หน่อยไหม อะไรยังไงหน่อยไหม ซึ่งเราอยาก react เพลงนี้นะคะ เราก็เลยจัดไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบ คือตอนทำงานอะเอเวอร์เห็นแล้วล่ะ แต่เอเวอร์ไม่เปิดเสียงเลย คือดูแบบๆแล้วก็ปัดหนีปัดหนีอะไรเงี้ย แล้วก็ปิดเสียงไว้ แล้วก็ เราก็จะไม่ได้ยินใช่ไหมว่าแบบ เออเพลงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ผลสรุปก็คือ สุดยอดนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ ใครอยากให้ Ever นะคะ reaction เพลงอื่นนะคะ ก็สามารถ request มาด้านล่างได้เลย เดี๋ยว Ever จะ react เพลงใหม่ๆ ให้ทุกคนได้ดู ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งตรงข้างล่างด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Ever ขอไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
I bring the pain like this, that pink venom, this, that pink.